New Ford Next Gen อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นั่งนุ่มนวลหนึบนิ่ง โดยโช้คอัพ Profender Subtank หน้าหลังปรับนุ่มทั้งหมด 8 ระดับ ปุ่มปรับนุ่มสีดำๆนะครับ ปรับนุ่มทั้งหมด 8 ระดับ เป็นโช้คอัพแบบ monotube กึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับ แยกห้องแก๊สกระบอกสีแดงๆนะครับ กระบอกสีเงินก็คือเป็นกระบอกน้ำมัน ทำให้ภายในสามารถบรรจุแก๊สกับน้ำมันได้เยอะนะครับ ส่งผลทำให้โช้คอัพตัวนี้สามารถหน่วงการดีดของคอยสปริงและก็การดีดของตัวแหนบได้ดี ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งลดอาการสะเทือนอาการโคลงได้ ติดตั้งโช้คอัพ Profender Subtank ปรับนุ่มทั้งหมด 8 ระดับหน้าหลัง ในรถกระบะ New Ford Next Gen ที่เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ครับผมครับ โดยโช้คอัพกระบอกลูกสูบใหญ่นะครับ เป็นแบบ monotube พร้อมกับแยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน ก็สามารถ ควบคุมการดีดของสปริงได้ดี นอกจากนี้เราทำการติดตั้งลูกหมากกันโคลงด้านหน้านะครับ ของ Profender เช่นกันนะครับ เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ลดอาการโคลงได้ นี่คือชุดช่วงล่างของ Profender นะครับ ที่เราทำการติดตั้งใน New Ford Next Gen นะครับโช้คอัพ Profender Subtank ปรับนุ่มทั้งหมด 8 ระดับนะครับ พร้อมลูกหมากกันโคลง นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆ นึกถึงเมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ Ford Next Gen นะครับ แก้การสะเทือนอาการโคลงด้วยโช้คอัพ Profender Subtank ปรับนุ่มทั้งหมด 8 ระดับหน้าหลังนะครับ โดยโช้คอัพกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่นะครับ แยกห้องแก๊สน้ำมันนะครับ ตัวกระบอก Subtank นะครับ พร้อมปุ่มปรับนุ่มสีดำๆด้านหน้านะครับ ท่านสามารถหมุนปรับแต่งได้แบบตามใจชอบ Ford Next Gen ติดตั้งโช้คอัพ Profender Subtank ปรับนุ่มนวด 8 ระดับหน้าหลังนะครับ ด้านหลังนะครับโช้คอัพ Profender Subtank ปรับนุ่มนวด 8 ระดับนะครับ สามารถควบคุมการดีดของตัวแหนบได้ดีนะครับ ท่านที่ใช้ Ford Next Gen นะครับ อยากสัมผัสถึงความนุ่มนวลหนึบนิ่งนะครับ ลดอาการโคลงอาการสะเทือน ติดตั้งโช้คอัพ Profender Subtank นะครับ ที่มีขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่นะครับ บรรจุแก๊สกับน้ำมันได้เยอะสามารถเซตค่าแรงดึงค่าแรงต้านได้เยอะตามนะครับ คอยหน่วงให้แหนบชะลอการดีดตัวลดลงนะครับ ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลหนึบนิ่งแตกต่างจากช่วงล่างเดิมๆได้ นอกจากนี้นะครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนนะครับ ปรับนุ่มได้หมด 8 ระดับ เราทำการติดตั้งโช้คอัพ Profender แบบ Sub-Tank ปรับนุ่มทั้งหมด 8 ระดับนะครับ ด้านหลังรถ Ford Next Gen นี่คือกระบอก Sub-Tank นะครับ ปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 8 ระดับหมุนตามเข็มนาฬิกาแข็งทวนเข็มนาฬิกานุ่มนะครับ ท่านสามารถปรับแต่งได้นะครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนเลือกปรับแต่งได้เลยนะครับ New Ford Next Gen นะครับ กระบะทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะ Vigo นะครับ กระบะ Revo นะครับ Ford Next Gen Isuzu V-Cross New Triton นะครับ จะอัปเกรดช่วงล่างด้วยชุดช่วงล่างของ Profender ติดต่อ MIRTH4X4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ครับ